ผมมีเคล็ดลับว่าเวลาไปอยากไปไหว้ที่ไหนอยากไหว้ไหว้เลย
อือฮึ อือฮึ
เอาให้เต็มที่
อือฮึ
มีจริงไม่มีจริงไม่รู้แหละเทพศาสนาอะไรมั่วหมดเอาตามสบายแต่ไปแล้วถามตัวเองนิดนึงหนึ่งเลยนะใครวะที่เราไปไหว้อะ
ครับ อืม
มีจริงไหม
อืม
และเขาให้ปัญญาอะไรเราได้บ้าง
ให้พิจารณา
ใช่
เหมือนที่หมอบีพูดถึงองค์เทพนี้
โดเรมอนกันเนี่ย โดเรมอนมีจริงไหม
ไม่มี
ก็ไม่มีไงแต่มันมีคนส่งแล้วมีคนเชื่อ
อืม อ๋อทรงโดเรมอนนะ
ใช่ก็มันมีอ่ะ
ไม่ผมถามหน่อยได้ไหมเขาส่งไปเพื่อ เขาช่วย เขาช่วยอะไรอ่ะ
เราก็ไปข้อที่3ไงสมมติว่ามีก็ได้ <laughs> ผมมั่วแล้วกันหรือเชื่อว่ามีก็ได้
อืม
แล้วโดเรมอนมีจริง สมมตินะ ให้ปัญญาอะไรเรามั่ง
อ่ะถามผมตอนนี้นะ มีกระบอกไฟฉายย่อส่วน มี time machine
สำหรับผมนะถ้าสมมุติว่าต้องไปไหว้โดเรมอนแล้วกัน ผมก็จะถามตัวเองว่าโดเรมอนสมมติว่ามีจริงแล้วกัน สิ่งที่ได้จากโดเรมอนก็คือโดเรมอนมีความเมตตา
เอาช่วยโนบิตะ
ช่วยเหลือ
อืม
โดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
รักอย่างหมดใจ
อืม
ใช่ไหมช่วยเต็มที่ไม่ว่าอะไรทั้งที่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยเหลือโดยไม่มีขีดจำกัด
อืม
ใจของโพธิสัตว์นะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยไหว้ไปเถอะเกิดปัญญากลับไปบ้านกลับไปหาลูกหาเมียแล้วแบบ
อืม อืม
เออว่ะให้เวลากับลูกน้อยไปหน่อยได้รับบทเรียนจากโดเรมอนมา
ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ
อย่างเงี้ยไหว้เหอะอยากไหว้ไหว้เหอะตามสบาย
คือมองแล้วให้วิเคราะห์ให้เกิดปัญญาให้ได้
ใช่ ใช่
อะไรก็ตามแต่
ใช่ครับ
โอ้ดีจังเลย
อย่างเงี้ยมีประโยชน์ไปที่ไหนสบายเขาให้ไหว้ไหว้ไหว้ได้